สวัสดีค่ะ มาพบกับนัทที่ช่องอะไรดีที่ฝรั่งเศส Nat France นะคะ อยู่ฝรั่งเศสมาตั้งนานนะคะ ในบางวันเนี่ยบางทีตอนเช้าๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทานกาแฟกับปาท่องโก๋นะคะ หรือว่าปาท่องโก๋จิ้มนมข้นหวานนี้นะคะ มันก็มี feel อย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ยิ่งวันไหนอากาศเย็นๆ เราก็อยากทานอะไรร้อนๆหวานๆหอมๆอร่อยนะคะ แล้วก็พอนึกถึงปาท่องโก๋ก็ทำยังไงให้ได้ทานนะคะ เมื่อก่อนตอนปีแรก ๆ ที่นัดมาอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ย นัดก็ไปที่ร้านเอเชีย แล้วก็พยายามหาซื้อแป้งมาทำปาท่องโก๋ปรากฏว่าทำตั้งหลายทีนะคะ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ก็คือมันเป็นแบบแป้งไม่ฟูอะค่ะ แป้งแข็งเป๊กเลย เอาไปทอดแล้วก็คือข้างในแข็งเป๊กแล้วก็ไม่สุกข้างนอกไหม้นะคะ คือลองหลาย ๆ ทีแล้วเนี่ยก็ไม่สำเร็จสักที ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะ ไปซื้อแบบที่เขาทำสำเร็จแล้ว แล้วก็แช่แข็งมาทานนะคะ ซึ่งมันก็รสชาติใช้ได้นะคะชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะ ประมาณ 2 ยูโรกว่าๆเท่านั้นเอง คราวนี้เราซื้อมาแล้วก็แช่ตู้แช่แข็งไว้ แล้วก็ถ้าอยากจะรับประทานเมื่อไหร่
ให้แม่หน่อยค่ะ
ก็เอาออกมานะคะ
จานให้แม่นะคะ นี่ค่ะ
แล้วก็ใส่ถาดแล้วก็เข้าอบในเตาอบนะคะง่ายๆแบบนี้นะคะ
กรอบนอกนุ่มในน่ารับประทานมากถือดีๆนะคะลูก นะคะ
ตอนแรกๆนัดก็ไม่รู้ว่าควรจะอบที่อุณหภูมิเท่าไหร่ นัดก็พยายามให้เป็นอุณหภูมิที่ไม่สูงเกินไปประมาณ100กว่านะคะ100กว่าแล้วก็ประมาณอบรอบแรก
ระวังระวังค่ะ
10 นาที 15 นาทีอย่างเงี้ยนะคะดูว่าเป็นยังไง
ถือให้แม่นะคะ ไหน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 อ่ะ
เพราะว่าไม่งั้นก็กลัวไหม้นะคะ
ว้าวน้องอลันชอบทานไหมเนี่ย
ทำอย่างนี้นะคะพอสุกดีฟูดีข้างนอกกรอบดีนะคะ
ชอบทานไหมคะ GM
ก็นำมารับประทานกับกาแฟ
GM
ก็ถือว่าพอที่จะชดเชยได้
โอเค ไปอะไรอะไร
ทดแทนได้นะคะ แม้ไม่อร่อยเท่ากับปาท่องโก๋ที่เมืองไทยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองซื้อมารับประทานดูนะคะ